สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการแชร์หน้าจอแอป viu นะครับจากมือถือไปที่ในส่วน Android ที วี หรือ Android Box นะครับสำหรับคนที่ต้องการดูสตรีมมิ่งนะครับซีรีส์ต่างๆ หรือหนังภาพยนตร์ต่างๆของแอป viu นะครับต้องบอกว่าแอป viu เนี่ยเป็นหนึ่งแอปที่ต้องบอกว่ามีการติดตั้งบนกล่อง Android เนี่ยบางกล่องได้บางกล่องไม่ได้บางทีวีได้บางทีวีไม่ได้ใช่ไหมครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้งานในชีวิตประจำวันได้ก็คือการแชร์จากมือถือนะครับไปที่ในส่วนของหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Android ที วี นะครับหรือ Android Box ได้ง่ายครับซึ่งขั้นตอนในการแชร์นั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการแชร์หน้าจอแอป viu นะครับจากมือถือนะครับไปที่ในกล่อง Android Box นะครับหรือ Android ที วี นะครับหลักการเหมือนกันเลยครับก็คือ เติมเนี่ยถ้าเกิดเราเปิดไปที่ในกล่อง Android Box นะครับแล้วเราไปโหลดแอป viu ขึ้นมาเนี่ยนะครับจะพบปัญหาว่าตัวในส่วนของแอป viu เนี่ยไม่สามารถติดตั้งได้นะครับเราต้องการแชร์เนี่ยก็คือให้เรานะครับกดไปที่ในส่วนการส่งหน้าจอนะครับตัวไอคอนนะครับส่งหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับแตะเข้าไปครับ แล้วเราจะเห็นเลยนะครับว่าอุปกรณ์อะไรที่รองรับบ้างอย่างเช่นตัวนี้เป็น Mi Box นะครับเราก็เลือกไปที่ Mi Box ครับ นี่นะครับ กดแชร์ไปได้เลยนะครับ จะเห็นว่าพอผมกดแชร์ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะวิ่งไปที่ตัวของ Mi Box เห็นไหมครับ เราสามารถแชร์ได้เลยทันทีนะครับกรณีที่ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์มากๆเพราะว่าตัวแอป viu เนี่ยไม่ได้มีการบันทึกโปรไฟล์ไว้นะครับพอไม่มีบันทึกโปรไฟล์ไว้เนี่ยความหมายก็คือเราดูซีรีส์ตอนไหนอะไรเงี้ยมันก็จะยังไม่ยังไม่ได้ขึ้นทันทีถูกไหมครับมันไม่ได้จำค่าไว้บนตัวอุปกรณ์นั้นแต่ถ้าเกิดเราใช้บนมือถือเนี่ยมันจะจำค่าไว้อย่างยกตัวอย่างผมกดดูซีรีส์ตัวนี้นะครับผมก็กดดูได้เลยนะครับ กด play ได้เลยเห็นไหมครับก็จะขึ้นมาเห็นไหม เราสามารถดูได้ทันทีนะครับ เนี่ยนะ เป็นข้อดีก็คือเราดูตอนไหนค้างไว้ก็กดไปได้ส่งแชร์ไปได้เลยทันทีนะครับอันนี้ก็คือข้อดีกว่าการติดตั้งด้วยซ้ำนะครับพอเรากดแชร์เสร็จเรียบร้อยนะครับจะหยุดแชร์ก็คือกดตรงนี้นะครับแตะที่ตัวรูปสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ตัวสัญลักษณ์แชร์เนี่ยนะครับแล้วเรากดหยุดนะครับส่งลิงก์ขึ้นจอเห็นไหมครับนี่ครับก็แค่นั้นเองนะครับเพียงเท่านี้เองครับในการแชร์นะครับในส่วนของตัวหน้าจอของแอป viu นะครับไปที่กล่องนะครับ Android Box หรือ Android ที วี ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ใช้งานตัวแอป viu อยู่นะครับและต้องการไปดูบนจอทีวีนะครับบนตัว Android Box นะครับลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ